ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้า รอบคอบ เมื่อเห็นองค์รัชทายาทหันมองมาทางเขาฟางเหล่าจึงกล่าวขึ้นอย่างช้าๆประการแรกจะได้แสดงให้เห็นว่าองค์ชายไม่ได้ทรงถือโทษเจิ้นกัวจวินจู่ที่ตระกูลบรรพบุรุษของนางทำให้พระองค์เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย ประการที่สองหากมีคนขององค์ชายติดตามกลับไปซั่วหยางด้วยจวินจูคงกลับไปจัดการเรื่องในตระกูลบรรพบุรุษได้ราบรื่นกว่าเดิมและต้องสำนึกในบุญคุณของพระองค์แน่นอนพะยะค่ะ ประการที่สามหากคนขององค์ชายกำชับให้ทางการลงโทษคนทำผิดอย่างรุนแรงตามกฎหมายองค์ชายจะได้ใจของชาวบ้านกลับมาพะยะค่ะทว่าหากให้จวินจูเป็นคนจัดการใจของชาวบ้านก็จะกลายเป็นของเจิ้นกัวจวินจูแทนพะยะค่ะ เราเห็นด้วยกับสองประการแรกที่ฟางเหล่ากล่าวมาทว่าเราไม่เห็นด้วยกับประการที่สามเจิ้นกัวจวินจูเป็นคนฉลาดถึงเพียงนั้น หากเราส่งคนไปแย่งใจของชาวบ้านมาจากเจิ้นกัวจวินจู นางจะไม่ผิดหวังหรือบัดนี้เจิ้นกัวจวินจูจงรักภักดีต่อเราด้วยใจจริงแล้ว หากเราทำเช่นนั้นเจิ้นกัวจวินจูจะมองเราเช่นไรกัน องค์รัชทายาทกล่าวจบจากนั้นกล่าวเสริมขึ้นอีกได้ยินว่าโจรป่าแถวซั่วหยางออกอาละวาดรุนแรงมากขึ้น คราวที่แล้วสินค้าของหลงเหยียนยังโดนปล้นไปเลยส่งเฉวียนหวีและองครักษ์ของจวนองค์รัชทายาทอีกสองกลุ่มไปคุ้มกันจวินจูและฟังคำสั่งนางทุกอย่าง ฟางเหล่าที่เดินตามหลังองค์รัชทายาทชะงักฝีเท้าเล็กน้อยกำมือที่ซ่อนอยู่ในชายเสื้อแน่นนี่ไม่ใช่ครั้งที่สองที่องค์รัชทายาทปฏิเสธเขาเพราะเจิ้นกัวจวินจูแล้วนี่ไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีสักนิด สีหน้าของฟางเหล่าไม่เปลี่ยนแปลงพยักหน้ายิ้มยิ้มเช่นนั้นกระหม่อมจะส่งคนไปสังเกตการล่วงหน้าก่อนพะยะค่ะเจิ้นกัวจวินจูจะออกเดินทางในวันมะรืนยังพอมีเวลาอยู่เราควรจะรอบคอบสักหน่อยดีหรือไม่พะยะค่ะ องค์รัชทายาทหัวเราะออกมาเบาๆฟางเหล่ารอบคอบเกินไปแล้วตามใจเจ้าเถิดขอแค่ไม่เสียเวลาการเดินทางของเจิ้นกัวจวินจูก็พอ เราอยากไปส่งจวินจูด้วยตัวเราเอง ในเมื่ออยากให้ติดค้างน้ำใจองค์รัชทายาทก็จะทำอย่างสมบูรณ์แบบจนผู้คนติฉินไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไปส่งเจิ้นกัวจวินจูด้วยตัวเอง ที่สำคัญเรื่องที่ฟางเหล่ากล่าวเมื่อครู่ว่าให้เขาขัดขวางเหลียงอ๋องไม่ให้แก้ปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนโวอาได้อย่างราบรื่นนัก เขาอยากถามความเห็นจากไปชิงเหยียนว่านางคิดเห็นเช่นไรในเรื่องนี้ ไปชิงเหยียนเดินออกมาจากจวนองค์รัชทายาทเมื่อขี่ม้าออกมาจากตรอกของจวนองค์รัชทายาทแล้วหญิงสาวจึงสั่งให้หลูผิงแพร่งพรายเรื่องที่นางมาทูลองค์รัชทายาทว่าจะเดินทางกลับซั่วหยางในวันมะรืนออกไปให้ทุกคนได้รับรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัครมหาบดีฝ่ายซ้ายหลี่เม่าต้องทำให้เขารู้เรื่องนี้ให้ได้ ยังไม่ทันจะเอ่ยสั่งจบหญิงสาวได้ยินเสียงเรียกนางดังขึ้นเสียก่อน พี่สาวไปพี่สาวไป สิ้นเสียงไปชิงเหยียนกระตุกบังเหียนหันกลับไปมอง ไปชิงเหยียนมองเห็นเซียวหลงเหยียนอยู่หน้าโรงเหล้าท่ามกลางบรรดาคุณชายเจ้าสำราญที่ขึ้นชื่อแห่งเมืองหงหลวงตั้งแต่แวบแรก คิ้วจมูกและสันกรามของชายหนุ่มคมชัดเขาอยู่ในชุดเสื้อคลุมตัวยาวสีเข้มร่างสูงโปร่งรอบกายมีรัศมีสูงส่งไม่ธรรมดาโดดเด่นที่สุดในกลุ่มคุณชายเจ้าสำราญเหล่านั้น หลู่หยวนเผิงถลกชายเสื้อคลุมยาววิ่งลงจากบันไดไปหาไปชิงเหยียนอย่างตื่นเต้นเขาหยุดอยู่ด้านหน้าไปชิงเหยียนอย่างดีใจเงยหน้ามองดูสตรีงดงามมองอาจที่นั่งอยู่บนหลังม้าสูงฉีกยิ้มออกมา พี่สาวไปจะไปที่ใดขอรับ ข้าเพิ่งออกมาจากจวนองค์รัชทายาทกำลังจะกลับจวน เมื่อลู่หยวนเผิงได้ยินไปเฉิงเหียนตอบก็ยื่นไปมือช่วยจับบังเหียนมาแทนไปชิงเหยียนอย่างได้คืบเอาศอกเงยหน้าขึ้นกล่าวยิ้มยิ้มวันนี้ข้าเป็นเจ้ามือเลี้ยงสหายเซียวฉินหลางและพวกซือหม่าผิงฉลองที่ข้าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ขอรับพี่สาวไปมาดื่มด้วยกันสักจอกสิขอรับให้หยวนเผิงได้มีโอกาสขอบคุณพี่สาวไปบ้าง ไปชิงเหยียนหลุดหัวเราะกับคำกล่าวของลู่หยวนเผิงรู้ดีว่าลู่หยวนเผิงไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆเจ้าควรขอบคุณผู้พิพากษาหลู่ที่ช่วยคืนความบริสุทธิ์ให้เจ้าถึงจะถูกเหตุใดต้องขอบคุณข้าด้วย เมื่อฉินหลังเห็นไปชิงเหียนเขากำมือที่แนบอยู่ข้างลำตัวแน่นสาวเท้าเดินเข้าไปหาไปชิงเหยียนเมื่อเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินหลู่หยวนเผิงกล่าวขึ้นเสียก่อนน้ำเสียงราวกับจะสื่อว่าอย่าปิดบังเขาอีกเลยท่านปู่ของข้าบอกว่าผู้ที่ไปสืบสาเหตุการตายของหลินซิ่นอันเป็นคนแรกคือคนของเจิ้นกัวจวินจู่ ดังนั้นข้าจึงคิดว่าพี่สาวไปรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าข้าถูกใส่ร้ายต้องพลิกสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีได้อย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นพี่สาวไปคงไปหาใต้เท้าหลู่นานแล้วใช่หรือไม่ขอรับ ฉินหลังยืนอยู่ด้านข้างฟังหลู่หยวนเผิงเปิดโปงท่านปู่ของตัวเองอย่างหมดเปลือกเขารู้สึกอิจฉาอยู่ในใจ มีเพียงคนที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กเท่านั้นถึงไม่มีความเจ้าเล่ห์ใดๆเช่นนี้ ฉินหลังโค้งกายคำนับไปชิงเหยียนจะวินจู่จะกลับจวนหรือขอรับ ไปชิงเหยียนพยักหน้าไม่ได้ลงมาจากหลังม้าเช้าวันมะรืนข้าจะเดินทางไปซั่วหยางแล้ว ตอนนี้ต้าเหลียงตั้งกองกำลังอยู่ติดชายแดนเราข้าไม่วางใจจึงไปสอบถามเรื่องนี้จากองค์รัชทายาท ภายในเมืองหลวงแห่งนี้จะมีผู้ใดกระจายข่าวลือได้ดีกว่าคุณชายเจ้าสำราญกลุ่มนี้อีก เซียวหลงเหยียนและคุณชายเจ้าสำราญคนอื่นๆต่างเดินไปด้านหน้าเพื่อทำความเคารพไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนจึงลงมาจากม้าเพื่อทำความเคารพกลับ เย่สือยืนอยู่ด้านหลังสุดเขาอยากทักทายไปชิงเหยียนทว่าไม่สามารถเบียดกลุ่มคุณชายเจ้าสำราญพวกนี้ไปด้านหน้าได้จึงได้แต่ยืนมองตาปริบๆพี่สาวไปจะกลับซั่วหยางหรือขอรับ เพราะเรื่องที่ประมุขไปพาคนในตระกูลบรรพบุรุษมาอาละวาดที่จวนเจิ้นกัวจวินจู่ใช่หรือไม่ขอรับ ได้ยินว่าองค์หญิงใหญ่โมโหกระอักเลือดเลย เมื่อเห็นไปชิงเหยียนมีสีหน้าลำบากใจหลู่หยวนเผิงเดือดดาลขึ้นมาทันทีรู้สึกเกลียดตระกูลบรรพบุรุษไปเข้ากระดูกดำเขาไม่เคยพบผู้ใดที่หน้าไม่อายเท่านี้มาก่อนนี่ขนาดอยู่ในเมืองหลวงยังไม่เห็นองค์หญิงใหญ่อยู่ในสายตาหากวันหน้าพี่สาวไปกลับไปซั่วหยางพวกนั้นจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้พี่สาวไปมากกว่านี้หรือ ตระกูลไปแห่งเมืองหลวงเป็นตระกูลนักรบที่มีชื่อเสียงมานับร้อยปีไม่ว่าบุรุษหรือสตรีล้วนโดดเด่นมีความสามารถและน่าเคารพยกย่องเหตุใดคนของตระกูลบรรพบุรุษจึงมีแต่คนถ่อยที่น่ารังเกียจเช่นนั้นนะจวินจูดูรีบร้อนไม่ทราบว่ามีสิ่งใดที่ข้าพอจะช่วยเหลือได้บ้างหรือไม่ขอรับดวงตาล้ำลึกของเซียวหลงเหยียนมองไปทางไปชิงเหยียนโดยแฝงไปด้วยรอยยิ้มท่าทีสุขุมอ่อนโยน ไม่รบกวนเซียวเซียนเซิงเจ้ากะเหยียนจัดการได้เจ้ากะไปชิงเหยียนยกมือคันวเซียวหลงเหยียน วันมะรืนข้าไปซั่วหยางกับพี่สาวไปดีหรือไม่ขอรับหลู่หยวนเผิงมองไปชิงเหยียนพลางกล่าวขึ้นขอแค่พี่สาวไปสั่งข้าจะทำตามที่พี่สาวไปสั่งทุกอย่างขอรับ ไปชิงเหยียนยิ้มให้หลู่หยวนเผิงข้ารับมือได้ กล่าวจบ ไปชิงเหยียนทำความเคารพทุกคนอีกครั้งไม่รบกวนทุกท่านแล้วไปชิงเหยียนขอตัวก่อน ช้าก่อนขอรับจวินจู่เซียวหลงเหยียนหันไปทำความเคารพกลุ่มของหลู่หยวนเผิงพลางเอ่ยขึ้นข้ามีเรื่องต้องกล่าวกับจวินจูสักหน่อยพวกท่านขึ้นไปก่อนเถิดเดี๋ยวข้าจะตามไปทีหลัง แม้เรื่องที่เซียวหลงเหยียนชอบไปชิงเหยียนจะไม่ได้แพร่งพรายไปทั่วทั้งเมืองหลวงทว่ากลุ่มคุณชายเจ้าสำราญที่ถนัดในเรื่องนี้จะดูไม่ออกได้อย่างไรกัน แม้พวกเขาจะสนิทสนมกับเซียวหลงเหยียนไม่เคยดูถูกฐานะพ่อค้าของเขาทว่าพวกเขาก็รู้ดีว่าจวินจูแห่งต้าจิ้นคงไม่อาจลดฐานะไปแต่งงานกับเซียวหลงเหยียนได้ที่สำคัญไปชิงเหยียนเคยสาบานไว้ว่าจะไม่แต่งงานตลอดชีวิต ทว่าในเมื่อเซียวหลงเหยียนต้องการตามเกี้ยวไปชิงเหยียนพวกเขาก็ไม่อาจห้ามปรามได้เซียวหลงเหยียนเป็นคนรู้ขอบเขตมาแต่ไหนแต่ไรเขาย่อมคิดได้อย่างแน่นอน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยหกสิบเกินเลย ทว่าหลู่หยวนเผิงกังวลว่าหากสุดท้ายแล้วเซียวหลงเหยียนไม่สมปรารถนาชายหนุ่มอาจถอนตัวเองออกมาไม่ได้แล้ว เพราะพี่สาวไปเป็นสตรีที่งดงามองอาจกล้าหาญ ทะนงและทำให้คนหวั่นไหวได้อย่างง่ายดายจริงๆหลู่หยวนเผิงสนิทสนมกับเหล่าบุรุษของตระกูลไปบัดนี้บุรุษตระกูลไปสละชีพเพื่อบ้านเมืองจนหมดสิ้นแล้วเขาเห็นพี่สาวไปเป็นดั่งพี่สาวแท้ๆของตัวเองเซียวหลงเหยียนเป็นดั่งสหายและพี่ชายของเขาหากไม่คำนึงถึงเรื่องฐานะเขาก็อยากให้เซียวหลงเหยียนสมหวังกับไปชิงเหยียน ซือหม่าผิงกอดคอของหลู่หยวนเผิงแล้วลากเขากลับไปยังกลุ่มของคุณชายเจ้าสำราญเตรียมขึ้นไปบนโรงเหล้าก่อน ไม่รีบร้อนรีบร้อนสหายเซียวไปส่งจวินจูก่อนแล้วค่อยกลับมาเถิด พวกเรารอท่านได้ไม่ต้องรีบ เซียวหลงเหยียนก้มศีรษะให้ยิ้มยิ้มไม่สนใจสายตาหยอกล้อของซือหม่าผิง หลังจากซือหม่าผิงและกลุ่มของหลู่หยวนเผิงเดินขึ้นไปบนโรงเหล้าหลู่หยวนเผิงถอนหายใจพลางกล่าวออกมาน่าเสียดายที่สหายเซียวเป็นเพียงพ่อค้าแม้พวกเราไม่ถือสาทว่าท่านย่าของพี่สาวไปต้องถือสาแน่นอน นางเป็นถึงองค์หญิงใหญ่ของราชวงศ์ต้าจิ้นต้องไม่ยอมให้หลานสาวคนโตที่รักที่สุดลดฐานะไปแต่งงานกับพ่อค้าแน่นอน ซือหม่าผิงกอดคอหลู่หยวนเผิงพลางนั่งลงข้างๆสหายเอื้อมมือไปเขกศีรษะของหลู่หยวนเผิงหนึ่งทีพี่สาวไปเป็นคนหยิ่งทะนงและเด็ดขาด นางสาบานต่อหน้าดวงวิญญาณของเจิ้นกัวอ๋องและเจิ้นกัวกงแล้วว่าจะไม่แต่งงานตลอดชีวิต เจ้าคิดว่าพี่สาวไปจะผิดคำสาบานแล้วไปแต่งงานหรืออย่างไรกัน เช่นนี้สหายเซียวก็ไม่มีหวังแล้วสิหลู่หยวนเผิงไม่รู้ว่าซือหม่าผิงกำลังดีใจสิ่งใด หยวนเผิงญาติพี่น้องคนอื่นของเจ้าแบ่งความฉลาดของท่านปู่เจ้าไปหมดเลยหรืออย่างไร เจ้าถึงได้ซื่อบื้อเช่นนี้อยู่คนเดียวเช่นนี้ซือหม่าผิงถอนหายใจเลิกคิ้วพลางกล่าวขึ้นพี่สาวไปแต่งงานไม่ได้ทว่าสหายเซียวแต่งเข้าตระกูลไปได้ หลู่หยวนเผิงกระพริบตาปริบๆจะเป็นไปได้อย่างไรกัน เจ้าคิดว่าคนอย่างสหายเซียวจะแต่งงานเข้าตระกูลอื่นอย่างนั้นหรือแม้สหายเซียวจะเป็นพ่อค้าทว่าเขาเป็นคนนิสัยดีรัศมีดูไม่ธรรมดาเคยร่ำเรียนตำราและมีความรู้มากมายหากไม่ใช่เพราะบรรพบุรุษทำการค้าตระกูลมีเขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวจำต้องสืบทอดกิจการของตระกูลบางทีเขาอาจสอบเป็นขุนนางไปแล้วหากไม่เป็นขุนนางด้วยความสามารถของเขาก็อาจไปเป็นท่านอาจารย์สั่งสอนความรู้ให้ผู้อื่นคนเช่นนี้จะยอมแต่งงานเข้าตระกูลอื่นได้อย่างไรกัน ซือหม่าผิงมองหลู่หยวนเผิงด้วยดวงตาเป็นประกาย แหมหยวนเผิง ดูไม่ออกเลยว่าเจ้าจะกล่าวถ้อยคำมีความรู้เช่นนี้ออกมาได้ หลู่หยวนเผิงหน้าแดงก่ำเชิดหน้าตวัดออกมาข้าจะกล่าวถ้อยคำที่มีความรู้ออกมาบ้างไม่ได้หรืออย่างไร หลู่หยวนเผิงไม่กล้าบอกว่าเขาจดจำถ้อยคำเหล่านี้มาจากหลู่หยวนชิ่งพี่ชายของเขา ข้าว่าเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องของพี่สาวไปกับสหายเซียวหรอก ในใต้หล้าทุกคนล้วนมีวาสนาของตัวเองทั้งนั้น ซือหม่าผิงตอบอกหลู่หยวนเผิงเป็นการปลอบใจ บนถนนโรงเหล้าและโรงน้ำชาติต่างจุดไฟสว่างไสวโคมไฟที่แขวนอยู่ตามถนนก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วเช่นกัน เสียงเด็กร้องตะโกนอย่างมีความสุขเสียงตะโกนร้องขายของของแม่ค้าริมทางช่างดูคึกคักยิ่งนัก ไปชิงเหยียนเดินเคียงคู่ไปกับเซียวหลงเหยียนเย่สือจูงม้าของม้าไปชิงเหยียนทิ้งระยะห่างจากทั้งคู่อยู่ทางด้านหลังอย่างรู้งานอยู่กับหลูผิง เซียวเซียนเซิงมีเรื่องอันใดจะกล่าวหรือเจ้ากะไปชิงเหยียนกล่าว ไม่มีเรื่องสำคัญอันใดขอรับเหยียนแค่อยากขอบคุณคุณหนูใหญ่เรื่องใบชาที่ส่งไปยังภูเขาคงต้องทำให้เหยียนส่งไปชาไปยังต้าเหลียงได้ทันเวลาขอรับเซียวหลงเหยียนเดินตามไปชิงเหยียนไปอย่างช้าๆน้ำเสียงไม่รีบร้อน เรื่องนี้สำคัญกับเหยียนมากจริงๆเหยียนซาบซึ้งใจมากแต่ไม่รู้จะตอบแทนคุณหนูใหญ่เช่นไรดีขอรับ เซียวเซียนเซิงเกรงใจเกินไปแล้วเจ้ากะ ไปชิงเหยียนและเซียวหลงเหยียนต่างๆต่างตาดเรียดอยู่แก่ใจว่าคนที่ปล้นใบชาขาวของเซียวหลงเหยียนไปคือคนของไปชิงงอเหยียน หญิงสาวชะงักฝีเท้าหันไปมองเซียวหลงเหยียน หากเซียวเซียนเซิงต้องการแค่ขอบคุณ เช่นนั้นก็เชิญกลับไปเถิดเจ้ากะสหายของเซียวเซียนเซิงยังรออยู่ที่โรงเหล้าเซียวเซียนเซิงไม่จำเป็นต้องไปส่งข้าแล้วเจ้ากะ สิ้นเสียงของไปชิงเหยียนจู่ๆเซียวหลงเหยียนเงยหน้ามองไปยังเหนือศีรษะของคนทั้งคู่มือหนึ่งรั้งบ่าของไปชิงเหยียนให้เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเขาจากนั้นก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างรวดเร็ว คุณหนูใหญ่หลูผิงเบิกตาโพลง กระถางต้นไม้เฉียดแผ่นหลังของไปชิงเหยียนไปนิดเดียวกระทบลงบนพื้นแตกออกเป็นเสียงเสียง เด็กรับใช้ที่อยู่บนชั้นสองของโรงเหล้ารีบกล่าวขอโทษอย่างร้อนรน เป็นอันใดหรือไม่ลำแขนแข็งแกร่งของเซียวหลงเหยียนยังคงโอบรอบเอวเรียวเล็กของไปชิงเหยียนแน่น ไปชิงเหยียนใจเต้นรัวเงยหน้าขึ้นสบตาเซียวหลงเหยียน แสงอบอุ่นของดวงอาทิตย์และแสงสว่างจากโคมไฟตามถนนส่องกระทบใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มทำให้ใบหน้าของเขาดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นดวงตาคู่นั้นยิ่งคมลึกมากกว่าเดิม ลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆจากกลิ่นกายของชายหนุ่มหญิงสาวใช้มือยันหน้าอกของชายหนุ่มหวังจะผลักเขาออกห่างทว่าเซียวหลงเหยียนกลับกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้นทำให้สองคนอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม ดวงตาลึกล้ำของชายหนุ่มจ้องสบตาของไปชิงเหยียนนิ่งแม้จะไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาทั้งสิ้นทว่าแววตากลับเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดออกไปแล้ว เมื่อเห็นว่าคุณหนูใหญ่ปลอดภัยดีหลูผิงจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกรู้สึกประทับใจในตัวเซียวหลงเหยียนมากขึ้น ขออภัยขอรับขออภัยจริงๆขอรับเจ้าของโรงเหล้ารีบวิ่งออกมาโค้งกายขอขมา ไปชิงเหยียนรีบผละออกจากอ้อมกอดของเซียวหลงเหยียนหันกลับไปมองเจ้าของโรงเหล้าที่ดูร้อนรนจริงๆหญิงสาวยืนเอามือไขว้หลังกำมือที่ซ่อนอยู่ทางด้านหลังแน่นพยายามความคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้สั่นไหว ไม่ได้เรื่องสักคนเจ้าของโรงเหล้าถีบไปยังเด็กรับใช้ที่หลบอยู่ทางด้านหลังเขาเต็มแรง ดันมาย้ายกระถางต้นไม้เวลานี้จนทำให้ท่านเกือบได้รับบาดเจ็บ ขออภัยจริงๆขอรับ เด็กรับใช้ถูกเจ้าของโรงเหล้าถีบไปหนึ่งทีเขายืนตัวสั่นเทาอยู่ด้านหลังเจ้าของโรงเหล้าด้วยความหวาดกลัวดวงตาแดงก่ำสองคนตรงหน้าดูไม่ธรรมดาเลยสักนิดแต่งกายด้วยชุดสูงสักเด็กรับใช้รู้ทันทีว่าเขาสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วขาอ่อนแรงคุกเข่าลงบนพื้นทันที ขออภัยท่านทั้งสองจริงๆขอรับข้าไม่ได้ตั้งใจขอรับ ท่านทั้งสองได้โปรดเมตตาด้วยเถิดขอรับ เด็กรับใช้กล่าวจบด้วยเสียงสะอื้นโขกศีรษะลงบนพื้นหลายครั้งอย่างอ้อนวอน ไปชิงเหยียนมองดูเด็กรับใช้ที่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวกล่าวเสียงเบาข้าไม่ได้เป็นอันใด เจ้าจะเป็นอันใดได้เล่าลุกขึ้นเถิดคราวหน้าระวังให้มากกว่านี้ก็แล้วกันอย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอีก ขอรับขอรับเด็กรับใช้เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ขอบพระคุณคุณหนูขอรับขอบพระคุณคุณหนูขอรับ ขอบพระคุณท่านทั้งสองขอรับขอบพระคุณท่านทั้งสองขอรับเจ้าของร้านรีบกล่าวขอบคุณเช่นเดียวกัน ไปชิงเหยียนจ้องมองไปยังเด็กรับใช้ผู้นั้นนิ่งเมื่อเห็นว่าเขาเปลี่ยนท่าทีจากความหวาดกลัวไปเป็นดีใจที่รอดชีวิตไม่เหมือนเสแสร้งแกล้งทำ หญิงสาวจึงเดินจากไป เซียวหลงเหยียนสลับตำแหน่งกับไปชิงเหยียนให้หญิงสาวเดินติดกับถนนระมัดระวังตัวมากขึ้น เหยียนไปส่งคุณหนูใหญ่ขอรับ เดิมที่ไปชิงเหยียนจะปฏิเสธทว่าเมื่อเห็นสายตาสงบนิ่งและจริงจังของเซียวหลงเหยียนจึงยอมพยักหน้า เซียวหลงเหยียนส่งไปชิงเหยียนที่หน้าประตูจวนเจิ้นกัวจวินจู่ทำความเคารพหญิงสาวแล้วจากไปไม่ได้กระทำสิ่งใดเกินเลยอีก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ